ข้อความนี้ข้อความนี้แหละ
ก็ไผ่ก็จะเป็นอีก แล้วก็มาตรงหน้าเชียงกงบางส่วนก็ไผ่มันจะไปอีกเส้นนู้นอ้อมมาที่ที่เคยบอกว่าท่านต้องไปปิดทาง
มันปริมาณน้ำมันมากกว่านี้ เขาก็พร้อมที่จะทำ
อย่างที่หนูนำเรียนนะคะมันจะคนแยกกับคนละอย่างกับสถานธรรม เนี่ยตรงเนี้ยพอน้ำ
โคกสะอาดมาแล้วก็จะมาลงที่นี่ ทีนี้ตัวนี้น่ะห้วยลุนมันก็จะลงยาวไปจนถึงบ้านห้วยตาลวก แต่ไม่ได้เข้าอ่างสุวรรณภาโดยตรง แต่ว่าสองอ่างนี้อำปืนกงกับห้วยตาลวกจะเป็นแหล่ง รับน้ำครั้งที่แล้วเราสูบน้ำเข้า
นี่แหล่งน้ำดิบหลักใช่ไหม
แหล่งน้ำหลักที่จะเป็นเหมือนกับเป็น สต็อกให้อ่ะเป็นแก้มลิงให้กับอ่างสุวรรณภาได้สองอ่างนี้ แต่ถ้ามันล้นจากตรงนี้ไปก็จะลงลำชีและที่ทุ่งมนแล้ว ตรงนี้ทำไมของทางหลวงชนบทนะท่านผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
ของทางหลวงชนบทมา
ผู้ใหญ่ว่าน้ำขึ้นประมาณ2 เมตรจากพื้น
โอ้ขึ้น
ล่าง
จากข้างล่างใช่ไหมขึ้นมาอีก2 เมตรเนาะ
ขึ้นไหล
ครับ เพราะว่ามวลน้ำตอนนี้มันกำลังไหลเข้าตามแหล่งน้ำต่างๆอยู่ แล้วพอมันเต็มมันล้นจากแหล่งน้ำ
ตอนนี้ มันแล้งนานเนาะ
ใช่ใช่มันแล้งนานมันสมบูรณ์ขึ้น ให้ เติมในสิ่งที่ขาดเนาะ แล้ว ของเรามีแต่นักข่าวสายลุยอยู่แล้ว ข่าวสายลุย
ตรงนี้ใช่ไหมเข้าบุกป่า
เว้ยทำไม นี่ เดี๋ยวนักข่าวก็เดินเขียนได้ว่าได้เวลาถอนหญ้าถอนวัชพืชออก ซึ่งมั่วสุมอบายมุขแล้วไม่ไปเล่นไพ่
พายุโนอึลเข้ามาเนี่ย ที่ชาวนาเป็นยังไงบ้างความรู้สึกนะครับ
ตอนนี้ก็ รู้สึกดีใจ ที่มีพายุเข้ามาตอนนี้ก็ แถวหมู่บ้านก็น่าจะดีใจตอนนี้ น้ำก็เต็มนา ก็เลยแต่ผลกระทบก็คือที่มันแล้งนาน มา 2-3 เดือนบางที่ข้าวก็ตาย บางที่ก็เป็นโรคตายบางที่ก็แห้งตาย ผลกระทบ ตอนนี้ก็มีบางคน แต่น่าจะ ได้ประมาณ 50-50 ข้าว ไม่เยอะ ก็ได้บ้างเสียบ้างก็ พอได้อยู่ปีนี้ แต่ ก็น่าจะ โนอึลนี้ก็ถ้า วันนี้พรุ่งนี้มาอีกก็น่าจะ พอได้ข้าว อุดมสมบูรณ์
เพราะตอนนี้ก็คือที่พายุโนอึลเข้ามาเนี่ย ทำให้ ชาวนา ดีใจเนาะเพราะว่า
ครับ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 
ข้าวฟื้นตัวเ
ครับครับ
ครับครับครับ
ขียวหน่อย ครับ
แต่ถึงจะหญ้าจะขึ้นไปหน่อยแต่ก็ยังพอได้นะคิดว่าพอได้อยู่
พอได้ ส่วนผลกระทบอย่างอื่นไม่มีใช่ไหมฮะ
แต่
ครับ ก็ไม่มีครับตอนนี้ก็ต้องดูรอดูต่อไป อนาคตต่อไป
ถ้าได้น้ำเต็มหนองน้ำอันนี้ก็คงจะดีขึ้นเลย
ตอนนี้ คาดว่าถ้าพายุตัวนี้มาถ้ามีน้ำมาจากเทือกเขาพนมดงรัก มาลงนี้ได้ก็น่าจะ ปีหน้าก็น่าจะไม่
ไม่แล้ง
แล้งไม่มีปัญหาเพราะ ตัวอ่างเก็บน้ำนี้ถ้าแล้งเมื่อไหร่นี่มันเป็นอย่างนี้แหละ ทุกครั้ง ถ้า
โอเคครับผม
นอกจากตรงนี้นะครับ คือจากพายุโนอึลเนี่ยครับ เรามีความต้องการอะไรจากหน่วยงานรัฐบาลบ้างไหมครับ
หน่วยงานรัฐบาลก็มี
อยากมีการสนับสนุนอะไรไหมครับ
ก็อยากให้มีโครงการอยากให้ทางรัฐบาลสนับสนุนเกี่ยวกับ โครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำ เพิ่มเติมต่อจาก ดินแลกน้ำที่ผู้ว่าราชการ ท่านได้อนุมัติมาขุด ได้ประมาณ 20 กว่าล็อก ก็น่าจะ พอใช้ได้แต่ ตอนนี้ได้ข่าวว่าเขาอนุมัติโครงการมาแล้วของ อ่างเก็บน้ำ 20 กว่าล้าน แต่คาดว่าจะ ได้ปีหน้าแล้วมั้ง ก็ลำห้วยตัวนี้ก็ จะขุดต่อลงเข้าห้วยตะลวก พอห้วยตะลวก มันจะน้ำนี้เต็มได้ห้วยตะลวกก็ต้องได้น้ำจากนี้ไป เพราะห้วยตะลวกไม่มีทางน้ำเข้า แต่ทางนี้ทางน้ำเข้าเยอะอ่างปืนกงมาจากเทือกห้วยรุ่นเทือกเขาพนมดงรักมาหลายสายอยู่ตรงนี้ ถ้าฝนตก วันนี้พรุ่งนี้ถ้าเยอะหน่อยก็น่าจะถึง ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนน้ำก็น่าจะถึง ตรงอ่างเก็บน้ำบ้านอำพึงกง ถ้าได้น้ำเต็มก็คาดว่าจะไม่เดือดร้อน แต่ที่แล้งมา 2-3 เดือนชาวบ้านก็บ่นอยู่บางที ตอนนี้ไม่มีประปาหมู่บ้านเนาะมีแต่ บ่อบาดาล ส่วนตัวก็เลยมีออกบ้างไม่ออกบ้างแต่ คาดว่าถ้าตัวนี้มาก็น่าจะไม่มีปัญหากับ บ่อบาดาล
คาดการณ์ว่าถ้าฝนไม่หยุดนะวันนี้หรือวันพรุ่งนี้มีฝนอีกเนี่ยผมว่า ประมาณ5 วันแหละมั้ง มันจะมาเรื่อยๆ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ดำนาไหม นี่ปลาจากน้ำหลากครับ น้ำล้นจากเขื่อน กระเลงเวก
เขื่อนอะไรนะ
มา เขื่อนไม่ใช่เขื่อนกระเลงเวกเขื่อน
เกินอะไร
โคกเวง
ก่อน
โคกเวงเขื่อนโคกเวง ตำบล โคกตะเคียนอำเภอ กาบเชิงลงมาสู่ตำบลหนองใหญ่ของเรา ครับสวัสดีครับผมประภาส ศรีจันเวียงในอำเภอปราสาทครับ จากสถานการณ์ อิทธิพลของพายุโนอึลที่เข้าสู่พื้นที่จังหวัดสุรินทร์ขณะนี้พื้นที่ของอำเภอปราสาทก็ได้รับอิทธิพลเช่นเดียวกันแต่ว่าต้องกราบเรียนว่าเป็นผลดีครับเนื่องจากว่าพื้นที่ของอำเภอปราสาทเป็นพื้นที่หนึ่งที่ประสบภัยแล้งอยู่แหล่งน้ำหนองน้ำอ่างเก็บน้ำรวมทั้งไร่นายังต้องการน้ำซึ่ง น้ำ ฝนตลอดที่ตกประมาณตั้งแต่วันที่คืนวันที่เช้ามืดวันที่18จนมาถึงบัดนี้วันที่19ก็ยังตกอย่างต่อเนื่องซึ่งทำให้ปริมาณน้ำ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้แหล่งน้ำอ่างน้ำแล้วก็ ทุ่งนามีน้ำ หลากมาพอสมควรนะครับอย่างพื้นที่ของทุ่งนาที่บริเวณบ้าน หนองสนางตำบล โคกใหญ่แห่งนี้ก็ได้รับอิทธิพลน้ำล้นจากเขื่อนอ่างโคกเวง ตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงที่ล้นมาซึ่ง แหล่งน้ำตัวนี้ก็จะไหลลงไปรวมกันอยู่ที่ ห้วยเสนงนะครับผ่านทางหนองใหญ่ตาเบา โคกยาง ตำบลทมอแล้วก็ลงสู่ตำบลเฉนียงแล้วลงอ่างห้วยเสนงครับซึ่งจะทำให้อ่างห้วยเสนงมีปริมาณน้ำขึ้นอย่างมากมายซึ่งเชื่อว่าอีกภายในวันสองวันก็ยังจะมีฝนต่อเนื่องอยู่นะครับในส่วนของอ่างอำปืนกงก็น้ำจากเทือกเขาพนมดงรักผ่านห้วยลุนมาก็กำลังลงครับซึ่งน้ำเพิ่มขึ้นระดับขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นน้ำแก้มลิงที่จะใช้ในอ่างสุวรรณภาในส่วนของอ่างสุวรรณภาที่ทาง ทุกท่านได้ห่วงใยเรื่องของปริมาณน้ำตอนนี้น้ำขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้น้ำจาก300,000 กว่าก็ขึ้นน่าจะขึ้น อีกระดับน้ำจะเพิ่มอีกประมาณแสนกว่าถึง200,000นะครับเดี๋ยวรอทางกรมชลประทานได้สรุปวัดปริมาณน้ำอีกทีหนึ่งซึ่งก็ภาพรวมแล้วถือว่าเป็นผลดีนะครับในส่วนของอำเภอได้สั่งการให้หน่วยงานทุกหน่วยงานในพื้นที่รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ เร่งในการเตรียมวัสดุสิ่งของ แจ้งเตือนประชาชนรวมทั้งได้ เปิดทางน้ำสิ่งกีดขวางต่างๆในลำน้ำต่างๆเพื่อให้ น้ำไหลสะดวกและลงแหล่งน้ำให้มากที่สุดครับ
สภาพได้แจ้งร้องเรียนมาทางท่านนายอำเภอบ้างหรือยัง
ครับสำหรับผลกระทบจากพายุโนอึลนะครับก็จะมีพี่น้อง ในตำบล หนองใหญ่ครับบ้านโคกลาวบ้านหนองตะนางที่ ปริมาณน้ำมาท่วมพื้นที่ ไร่นานะครับทุ่งนาเนี่ยประมาณสัก100 ไร่ครับซึ่งตอนนี้เราได้ประสานงานทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ทางฝ่ายท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านได้เร่งระบายน้ำให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายกับทุ่งนาครับ ส่วนของอำเภอนะครับถือโอกาสถือว่าวิกฤตเป็นโอกาสได้สั่งการให้กับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับได้ ผันน้ำเข้าสู่แหล่งน้ำโดยเฉพาะ สระน้ำหนองน้ำที่ใช้ทำประปาหมู่บ้านในทุกหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะให้ไม่ได้ใช้ซึ่งปีนี้ถือว่าพายุโนอึลถือว่ามาช่วยเหลือทันเวลาเพราะว่าหลังจาก หน้าแล้งก็จะอาจจะได้รับผลกระทบน้อยลงครับ วันนี้ อีกบรรยากาศ ครับแล้วทีนี้พวกเราจะไปกับพี่ไหมต่อหรือว่าจะแยกกับตรงนี้ ตรงนู้นสาย
ที่ไหลมาไปนิดหนึ่งครับ
โคกยาง โคกยางเอาไปตัดไปใส่กันว่าเดี๋ยวพี่สนับสนุนข้างโคกตรงนั้นอ่ะมันเป็นเขื่อนจากโคกเวงทะลักมาโดยเฉพาะเลยพี่แก
ตามน้ำไหล ครับ
แรงกว่าเมื่อวาน นี่ให้นายอำเภออธิบายนะ เห็นกระแสน้ำแรงๆอยู่ตอนนี้ก็คือน้ำที่มาจาก อ่างโคกเวงตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงนะครับซึ่งล้นจากอ่างมาก็จะไหลลงมาพื้นที่ของบ้านโคกลาวบ้านปลัด ตำบล หนองใหญ่ครับตรงนี้เป็นถือว่าเป็นต้นน้ำของลำห้วยเสนงที่จะไหลผ่านลงไปสู่ ตำบลหนองใหญ่ตำบลตะเบาตำบล ทะมอแล้วก็ไหลลงสู่ตำบลเฉนียงห้วยเสนงต่อไปนะครับซึ่งผมเชื่อมั่นว่าตอนนี้ปริมาณน้ำที่อยู่บนเทือกเขาพนมดงรักยังมีอีกมากซึ่งจะลงไปสู่อ่างห้วยเสนงนะครับ
สองครับ
ครับผมนายสราวุธมิเลปยังกำนันตำบลหนองใหญ่นะครับวันนี้นายได้มาตรวจ โดยนายอำเภอปราสาทท่านประภาสศรีจันเวียงพร้อมปอเกียรตินะครับมาสำรวจความเสียหาย ของพายุโนอึลนะครับ วันนี้รู้สึกว่าเบื้องต้น ก็ได้รับผลกระทบ ในเรื่องเส้นทางครับเส้นทางตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงที่ว่า กำลังจะ ได้รับผลกระทบนะครับ ก็คอยดูวันนี้ถ้ามีน้ำมาอีกก็สงสัยว่า จะได้รับผลกระทบมากกว่านี้ครับครับแค่นี้แหละครับ
ท่วมกี่จุดฮะ บนเส้นทาง ท่วมกี่จุด ประมาณ
เส้นทางไหน
เส้นถนนกี่สาย
เส้นทางที่ท่วมนะท่วมกี่จุด
กี่จุดกี่สายกี่หมู่บ้าน
ท่วมกี่จุด
โอ้ตอนนี้ ได้รับความเสียหายมีหมู่ 12 บ้านหนองสนางนะครับแล้วก็
บ้านอะไรชื่อบ้านด้วย
หมู่ 4 บ้านปลัด หมู่ 16 บ้านหนองตะยึงครับ
3 จุดนะครับ
3 จุดนะครับ
ครับแล้วก็ พืชผลทางการเกษตรนะครับเสียหายเราประมาณกี่ไร่ประมาณ
สำหรับพืชผลทางการเกษตรนะครับ
ในตำบลนะฮะในตำบล
ในตำบล ก็คร่าวๆก็ประมาณ เกือบ200 กว่าไร่นะครับ
เฉพาะในตำบลนะครับประมาณ
ครับเฉพาะในตำบลแต่ถ้ามาวันนี้ก็ สงสัยปริมาณจะเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ครับ
โอเคครับ
ไม่ต้องห่วงเลยปีนี้นะ ปริมาณน้ำใน ห้วย ลำห้วยเหนงในอำเภอเมืองเนี่ยรับรองน้ำไม่น้อยกว่าปีที่แล้ว มวลน้ำมหาศาลเลย บ้านโคกลาวตำบลหนองใหญ่
นี่มันเป็นตำรวจเจ้ามาอะไรได้ไหน ก็ขี่มอไซค์มา
ผมประมาณเพียงในอำเภอปราสาทครับ จากสถานการณ์ พายุโนอึลนะครับที่ส่งผล กระทบหรืออิทธิพลต่อพื้นที่ของอำเภอปราสาทของเรา ตอนนี้ในภาพรวมแล้ว แหล่งน้ำหนองน้ำอ่างเก็บน้ำในอำเภอปราสาทนะครับทั้ง8 ตำบล200 หมู่บ้านก็ยัง มีปริมาณที่น้อยอยู่แต่อย่างไรก็ตามอิทธิพลจากพายุโนอึลครับทำให้ ปริมาณน้ำปริมาณฝนตกตลอด 3 วันนะครับ 17 18 19 กันยายนนี้ทำให้ปริมาณน้ำในพื้นที่อำเภอปราสาท เพิ่มขึ้นอย่างมากทีเดียวนะครับอย่างเช่นในพื้นที่ของเราที่เราอยู่บริเวณนี้คือพื้นที่ของบ้านโคกลาวตำบลหนองใหญ่อำเภอปราสาทครับพื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นต้นน้ำของ ลำน้ำห้วยเสนงที่จะไหลลงไปสู่อำเภอเมือง สุรินทร์นะครับซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยเสนง ซึ่งรองรับน้ำมาจากเทือกเขาพนมดงรักครับไหลผ่านอำเภอกาบเชิงและลงมาสู่ตำบลหนองใหญ่ของเราซึ่งมีมวลน้ำมหาศาลครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญ ในส่วนของปริมาณน้ำต่างๆตอนนี้ในอ่างเก็บน้ำทั้งอ่างอำเภอคมทั้งอ่างสุวรรณภาเพิ่มขึ้นมากนะครับอย่างอ่างสุวรรณภาก็จะมี น้ำจนตอนนี้ไม่น้อยกว่า 350,000 ลูกบาศก์เมตรแล้วนะครับซึ่งถือว่าแล้วก็ระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนในแหล่งน้ำ ต่างๆของพื้นที่อำเภอปราสาทของเราก็มี แหล่งน้ำเก็บสะสมมากขึ้นเรื่อยๆรวมทั้งทุ่งนาด้วยไร่นาของพี่น้องด้วย อย่างไรก็ตามทางอำเภอปราสาทได้สั่งการให้กับทางองค์กรปกครองท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเมื่อได้รับผลกระทบจากอุทกภัยหรือสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ได้เปิดทางน้ำแหล่งน้ำต่างๆ เพื่อนำน้ำเข้าสู่แหล่งน้ำให้มากที่สุดเพื่อรองรับปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องของในหน้าแล้งต่อไปครับ